เออหนาคือพี่กัน
อ่ะยกที่หนึ่งครับ เม มนุษย์ต่างดาวครับฉายานี้แม่
มนุษย์ต่างดาว
ในสายศึกของวันทรงชัยครับไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับหลักหายส.พนาเจียเพชร วันนี้ก็พระรถกฤษณราชไฟครับ สีเสื้อให้การสนับสนุนน้ำเลี้ยงนี่ไม่ต้องห่วงครับ นี่น้ำเงินนี่ก็ฟ้าใหม่เกียรติธรรมธร นี่ถีบขวาไปครับ นี่ซ้ายมาหลักหาย
ไม่หาเพื่อน อ๋อ อยู่เพื่อนบอก คนหนึ่งคืออุ้งอิงคนหนึ่งคือพิง
ชอบ เตี้ยครับ ต่อหลักหายชอบสูงฟ้าใหม่ ต้องบอกว่า ว่าถ้าเป็นเวทีเมืองกรุงนี่ก็สมัยก่อนนี่ชกกันไม่ได้ครับคู่นี้ เอ้แข้งขวาไปฟ้าใหม่ เอ้หลักหายนี่ก็เคลื่อนไหวอยู่แถว ภาคใต้ครับ ชกมา ล่าสุดนี่ ประมาณยี่สิบวันครับ ที่ภาคใต้ ฟ้าใหม่ก็ไม่ยืนไม่ห่างครับ อาศัยความยาว โอ้แข้งขวามาฟ้าใหม่
แดงก็บอกยังเลย เออ ลักกล้วยหายเลยดิ ฮะลักกล้วยหาย
หลักหายเป็นมวยซ้ายพยายาม
บ่แม่นลักหายลักกล้วยหาย
อ้าว เสียหลักครับ นะหมดอันนี้เดิมพันมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเจ้าถิ่นครับทางด้านฟ้าใหม่ครับนะศรีสะเกษ อำเภอประยุ
เอ้
ยกที่สองครับ ดูว่าจบแบบไหนครับคู่นี้ ดูว่า
เอ้
หลักหายครับแหมวันนี้จะเข้ายังไงครับสั้นกว่าเยอะ นี่ฟ้าใหม่ก็พยายามถีบใช้ความยาวครับสกัดการบุกของหลักหาย หลักหายพรส
เอ้
กฤษณะ ราชไฟ
อย่าเบียดเบิ้งไปลูก
หรือว่าหลักหายสพนาเจียเพชรครับ นี่พยายามสืบเท้าเข้าหาครับหลักหายนี่ถีบซ้ายฟ้าใหม่ถีบขวา เอ้ทีขวาไปอีก
พ่อโก
เอ้หลักหายนี่รุ่นน้องนะ หลักหายนี่ก็ประมาณสี่สิบกว่าปี ฟ้าใหม่นี่ก็ห้าสิบกว่าครับ
แล้วเออพ่อมาพ่อโก
ประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้า เอ้ทีขวาไป นี่ทีมงานบอกว่าชนเลย แม่ นี่หลักหายขยับ โอ้ดักต้นขามาสองเมตรสามเมตรสี่เมตร เอ้เอากด เอ้หลักหายพยายามสอดครับเอาแยก นี่ต้องบอกว่า มาขามครึ่งข้อครับครึ่งข้อ นี่สายไปหลักหาย เสียบขวาครับฟ้าใหม่ นี่ดูว่าสภาพร่างกายครับไม่ไปปลายเกมใครจะหมด นี่ขวามาฟ้าใหม่อาทิตย์ หลักหายเข้ายังไงครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยตื้อครับ แต่ดูว่าสภาพร่างกายครับ ไม่ยังเข้าไม่ถึงครับดักด้วยขวาอีกครับฟ้าใหม่ ซ้ายตามด้วยขวาเอามาไปครับหลักหาย นี่ไล่แขน พอเข้าวงในนี่เห็นชัดเจนครับความยาว เอาแยกครับ เฮ้ยบางด้วยขวาคืนด้วยหมัด ไม่เอา จะชนในแล้วครับแบบพี่เลี้ยงลงด้วยลูกตะวันลงด้วย นี่หมัด นี่เอาขอ นี่รวบไม่เอาหมดยกที่สองเอาแยกหยุดหยุด อ่ะต่อไปก็เกมยกสามครึ่งทางครับสองหมื่นสองพัน ดูว่าเข้ายังไงครับหลักหาย ขณะที่ฟ้าใหม่นี่ใช้ความยาวครับแม่ทีมซ้ายทีมขวาสกัดไปเรื่อย สองหมื่นสองพัน นี่ขวามาฟ้าใหม่ แม่ก็ถือว่าใช้ความยาวครับสร้างปัญหาให้กับหลักหายเหมือนกัน นี่ทีมขวา อ้าวทีมใครว่าทีมไม่สำคัญครับ ผมนะ ไม่ โอเคครับ ไม่แน่นะไม่แน่นะ เขาบอกว่าเล่นมวยรองนี่ลงทุนน้อยได้เยอะ เสียงเชียร์ก็ดังเอาดักด้วยซ้าย นี่พยายามไล่แขนรวบหลักหายรวบเบาแทง แทง เท เอาอีกแล้ว หลักหายใช้ความสั้นให้เป็นประโยชน์นะโอ้ดันด้วยเข่าขวา หลักหายไม่สนครับพยายามชน นี่รวบ รวบ แยกแยกแยก อ้าวเกมต้องเปิดต้องเดินแล้วหลักหายโอ้ดันด้วยแข้งขวา นี่วงในคว้าง อ้าวหมุนหมุนหมุน อ้าวพาไปไหนจะพาไปไหนแทงซ้าย แทงอีกแล้ว เอาแล้วแฟนๆมาแล้ว ค่าชมร้อยสี่สิบบาทครับแฟนๆเอาซ้ายไปหลักหายเสียบซ้ายคืน ซ้ายเอาพยายามไล่แขน เอา ขวา ขวาฟ้าใหม่ ไล่แขนหลักหายไม่สน แทงซ้ายไปอีกเอา แทงขวา แทงขวา เอาละละเอาเอาเสียบขวา เอาแล้ว เกมเปิดเต็มที่เลยครับหลักหาย ไอ้หนุ่มภาคเหนือ ไล่แขนเอาแทงขวาขวา นี่เลาะเลาะพยายามหมุน หมุน เออเอาหมุน เอาจะเทเอาแทงซ้ายเกี่ยวมาเอาซ้ายขึ้นมาขวาไป โอ้ขวา โอ้ขวาคืน โอ้ซ้ายไป เอา โอ้ซ้ายไปอีกเสียบซ้ายคืน อย่าหมดอย่าเหี่ยวอย่าหมดอย่าเหี่ยว ซ้ายไปหลักหายเอ้ฟ้าใหม่ยิ้ม โอ้แทงขวาแทงไม่สวน โอ้ซ้ายหลักหายไม่สนเอาเสียบแขนมาแข้งซ้ายคืนไป หมดยกที่ ยกที่สี่ สองหนึ่งสอง ซ้ายไปหลักหาย โอ้ดันยันหลักเสียหลักครับ ดันด้วยขวาฟ้าไปขวามาติดบัง หลักหายไม่สนแม่ต้องบอกว่าเตะนี่สวยนะ หนักตัดลำตัว เอ้วงเอาซ้าย เอา ซ้ายเอาคว้าลงมาซ้าย เอาแล้วแฟนๆเอาแล้ว นี่ไม่ธรรมดาครับศึกวันสนธยายกช่อฟ้ามหากุศล ไม่ได้ชมนักมวยต่างดาวครับมนุษย์ต่างดาว หลักหายมวยที่เที่ยวที่สุดในโลก เอ้หมุนมาหมุนมาซ้ายซ้าย นี่เอาขวาชนเอาขวาเสียบไปฟ้าใหม่ นี่หลักหายก็เลาะไปเรื่อยครับเลาะไปเรื่อยซ้าย ซ้าย ซ้ายเอา ขวามาซ้ายไปโอเค
ตอกพ่อโคตอก ตอก ตอก ตอกตอก
ทำได้ทำนะครับทำได้ทำครับ ซ้ายมาขวาคืน ซ้ายไปขวาคืนมา โอ้ซ้ายไปหลักหาย โอ้ซ้ายขวาคืนซ้ายไปซ้ายมาคืน ซ้ายไปคืนด้วยขวา เอ๊ะทำได้ ขวาเอามา โอ้มาไม่มาเอาหลักหายมีหมัด อ่าอย่าหมดอย่าเหี่ยวครับ แต่มวยย้อนยุค สองคนนี่ก็เกือบร้อยปี ประมาณร้อยห้าสิบครับสามชายบนเวทีหมดยกที่สี่ ยกห้ายกสุดท้ายครับ สองหมื่นสองพันนี่หลักหายเดินขยับ นี่หมัดซ้ายไป เอ้ฟ้าใหม่ครับเน้นครับ นี่ทีเอาหมัดไป เอาหมัด สองหมื่ สองนะ ทำได้ทำครับ เดี๋ยวปวดว่าเทได้ไงแข้งขวาคืนไม่ทัน ขวา ไม่ให้เข้าครับฟ้าใหม่ แต่หลักหายต้องเข้าครับ พยายามซ้ำครับฟ้าใหม่ บอกว่า น่าจะหมดด้วยกันทั้งคู่ละ
เตะพ่อโกเตะ
ทีบขวาของฟ้าใหม่ จะเป็นจุดยืนส่งผู้ชกกลับบ้านไหม หมดยกสุดท้ายนี่เป็นภาพที่สวยงามครับ เกมจบครับนี่รุ่นพี่รุ่นน้องอาชีพเดียวกัน เป็นภาพที่สวยงามไม่มีในกฎกติกาครับแฟนๆ ชูมือให้กับฟ้าใหม่เกียรติ